ความเป็นธรรม จะยืนอย่างไรจะทำอย่างไร จึงจะมีได้และเป็นได้ธรรม ยืนเป็นธรรม พูดเป็นธรรม คิดเป็นธรรม วิธีคิดนี่สำคัญที่สุด ถ้าคิดถูกเนี่ย มันจะเป็นธรรม และจะเป็นธรรมในโลกจะทำอย่างไร ต้องคิดในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่คิด คนอื่นเขาถือเนี่ยเราจะวาง เขาไม่ขอโทษเราจะขอโทษเขาไม่ให้อภัยเราจะให้อภัยเขาถือเราจะไม่ถือ เขาไม่อ่อนน้อมเราจะอ่อนน้อม ธรรมะมันจะอยู่ตรงจุดนี้เอง และได้เรียนรู้จากประสบการณ์เขาติเราจะเอาคำติมาเป็นกระจกเงา เหมือนการติ ในหน้าที่การงานในการกระทำของเราเนี่ยเราจะมองเห็นคนติ เป็นคนที่ขุมทรัพย์ให้ อย่าพอมองเห็นคนชม มองเห็นคนชมเราเนี่ยมองยังไง มองเห็นคนชมเราจะมองยังไง ถ้ามองคนชมเราต้องมองว่า เขาจริงใจไหมคนชมเรา อย่ามองว่าคนชมเราเป็นคนดี คนชมเราบางคนเป็นคนขี้ประจบประแจงตอแหล เราอย่าเชื่อคำชม แล้วเมื่อคำติ เราอย่าปฏิเสธ จนมองว่าเขาชี้ขุมทรัพย์ให้เรา แค่นี้ คำติ เป็นคำชี้ขุมทรัพย์ควรขอบคุณเหมือนกระจกที่มองเห็นเงาหน้าเรา เห็นขี้ตาขี้มูกขี้หูขี้ฟัน เห็นพริกติดฟันเนี่ยเราต้องขอบคุณกระจกเงา แต่คำชม เราจะต้องระแวงเลย การชมปุ๊บบริสุทธิ์ใจหรือไม่มีมาตรฐานในการชมหรือไม่ แต่ส่วนใหญ่แล้วคำชมปุ๊บรีบรับเลย ดีใจยิ้ม ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เฮงนะสาธุสมพันปากเธอถีบโครมก่อน ถ้ารวยได้เพราะคำให้พรคนอื่นว่าให้เองรวยรวยมันจะมีคนจนเลยเว้ยมีแต่คนให้กันรวยหมดคำตอแหลอย่างนี้คนชอบ เพราะคำพูดแบบนี้มันเหมือนดีอ่ะ แต่มันเป็นคำลวงโลก หลอกคนทั้งนั้น แล้วคนพูดก็ไม่จริงใจ แต่ส่วนมากเราชอบไหม สมพรปากเธอว่าอย่างนั้นนะ ยืดถีจักเปิดไหม เนี่ยคำชมที่บอกว่าให้ระวัง ไม่มีความจริงอยู่ในคำชมนั้นแต่คนชอบ คำติ คนไม่ชอบเลย ธรรมะมันมาอยู่ตรงนี้เองว่าเราทำใจในรับการติได้ไหม เราวางคำชมได้ไหม ถ้าวางคำชมได้เป็นมีธรรมะ รู้เท่าทันคำติขอบคุณคำติเป็นคนมีธรรมะ คนไม่มีธรรมะคือถูกติจะเครียด ถูกชม พอใจ ไอ้นี่ไม่มีธรรมะ <coughs> คนไม่มีธรรมะจะเป็นลักษณะดังนี้ เพราะนั้นในโลกเราจึงไม่มีธรรมะกันเป็นส่วนใหญ่ คนก็เลยพูด เพื่อจะให้คนอื่นพอใจอย่างเดียว โดยที่ว่าไม่มีความจริงใจ เพราะนั้นเราต้องระวังเลยโลกนี้มันจะเป็นอย่างนี้เป็นส่วนใหญ่ 99.9% จะเป็นเช่นนี้ แต่พูดเนี่ย มักไม่พูดเรื่องจริงกัน แล้วมักจะโกหกกันหลอกลวงกัน หลอกลวงแบบเราชอบด้วย แล้วถ้าเขาติเราจะชังด้วยทั้งนั้นที่คำติมีประโยชน์มาก เหมือนกับทำงานทำการเนี่ยเขาจ้างคนมาติ รัฐบาลเขาก็จ้างคนมาคอยติ เหมือนกันทำงานเนี่ยการก่อสร้างเขาจ้างคนมาคอยติคอยติตรงนั้นคอยติตรงนี้คอยติเพราะว่าติ มันทำให้งานดีขึ้นถ้าชมมันทำให้งานเลวอ่ะเอาละเอาละเอาละเยอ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 ะ บางทีทำเลวไว้ โปะปะเลอะเทอะไว้หมดเลย รอยลงรอยร้าวเอาปูนยาไว้ยาหลอกตาไว้ เอาสีกลบเอาไว้ ก็เรื่องหลอกทั้งนั้น แล้วพอมาเรามาแต่มันมีรุ่นมาได้เรื่องเลยก็นี่ แล้วเสียมาตรฐานหมดอ่ะคนไร้มาตรฐาน คือมักจะไม่ยอมรับคำติโดยเคารพ คนฉลาดเขาจะรับคำติโดยเคารพแล้วนำไปปรับปรุงแก้ไข คนคนนั้นเป็นบัณฑิตได้เลย เหมือนพระองคุลีมานเนี่ย ท่านรับคำติจากพุทธเจ้าว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านน่ะยังไม่หยุดนี่คำติไหม เราน่ะหยุดแล้ว องคุลีมานแต่ท่านน่ะยังไม่หยุด หยุดอะไรพระยังเดินอยู่เราหยุดทำบาปทั้งปวงแล้วแต่ท่านน่ะ หยุดยืนแต่ว่าท่านยังทำบาปทางกายวาจาใจ ยังฆ่าสัตว์ ยังประทุษร้ายสัตว์อื่น ยังประหารสัตว์อื่น ท่านถือว่ายังไม่หยุดทำบาป เราน่ะหยุดทำบาปทั้งปวงแล้วหยุดเวียนว่ายตายเกิดแล้วท่านยังต้องมีกรรมมีเวรมีโทษมีทุกข์กับสัตว์ทั้งหลายอยู่ ท่านถือว่ายังไม่หยุด เห็นไหม คำแบบนี้คำติไหม คำติแต่องคุลิมานได้สติทันทีเลยโอ้จริงด้วยเราเป็นคนบาปหยาบช้าก็วางมีด แล้วก็ขอบวชในศาสนาคนแบบนี้ เป็นบัณฑิตได้ แต่ถ้าคนทำเลว แล้วถูกยกย่องเนี่ย มึงเลี้ยงเราพี่เลี้ยงเรายังแกดีจริงๆแกดีจริงๆใจบุญจริงๆแกนี่ไม่ใครดีเท่าแกเลยขาไก่เลี้ยงขาวัวขาควายเลี้ยงเราฉันแกดีจริงๆไอ้คำแบบนี้เป็นคำเลวคำของคนพาลคำของพูดใจแอบกินหลอกกินเนี่ย คนชอบ <coughs> คำชมแบบนี้คนชอบ เรื่องเลวๆในคนชอบ แล้วฟังแล้วว่าสบายใจแต่เป็นเรื่องหลอกทั้งนั้นไม่มีใครจริงใจทั้งหมด จะอยู่บนการหลอกกันทั้งหมดเลย โลกจึงอยู่ด้วยความหลอกกันความจริงก็ไม่ปรากฏในโลก เลยได้ในโลกแบบไม่จริงใจนี่ธรรมะอยู่ตัวเอง คนมีธรรมะ หมายถึงว่ารับคำติโดยเคารพ เขาติเพื่อก่อสร้างก่อตั้งก่อสร้างก่อตั้ง หรือติเตียน ติให้มันเตียนรื่นไปเลย ติติงแปลว่าก่อตั้ง คนรับคำติโดยเคารพรับคำชมไว้แล้วก็มองว่าผู้ชม จริงใจหรือไม่ แล้วคำชมมีประโยชน์อะไร ชมว่าเราดีแต่เราเลว มีประโยชน์อะไรในคำชมนั้น หรือยังทำชั่วอยู่มันก็ชมได้ ผู้ยอถ้าเป็นมิตรท่านบอกคนเทียมมิตร ทำดีก็คล้อยตามทำเลวก็คล้อยตาม คนแบบนี้คบไม่ได้ คนที่เป็นมิตรที่แท้จริงเขาจะต้องติในสิ่งที่ควรติชมในสิ่งที่ควรชม จะไม่ติตะพืชไม่ชมตะพืช งนโง่แล้วจะชมบุคคลที่ควรติติบุคคลที่ควรชม คนไม่รู้ ก็เลยไม่ติไม่ชมใครเพราะไม่รู้ว่าติชมทำไม เมื่อไม่รู้นี่ จะติไหม ชมไม่ได้ติไม่ได้เพราะไม่รู้ ก็เลยไม่รู้จะติจะชมไงมนุษย์กลัวที่สุดเลย กลัวเขาติ กลัวที่สุดเลยกลัวเสียหน้ากลัวที่สุดเลยกลัวเขาไม่ว่าดีกลัวที่สุดเลยกลัวเขาว่าเรา ใช่มนุษย์กลัวที่สุดเลย กลัวเขาว่าเองจนกลัวเขาว่าเองกระจอก กลัวเขาว่าเอง ลูกเองไม่ดีเมียเองไม่ดีตัวเองไม่ดี หลานเองไม่ดีกลัวเขาว่า บางทีมันไม่ดีอย่างนั้นจริงเราก็ ไม่ชอบ เขาติขึ้นมาเราไม่ชอบ แต่ไม่เคยดูว่าเขาติเพราะอะไร เอ๊ะทำไมมันทำงั้นหรือ นักหัวมึงนี่มาว่าหนกูว่า คนแบบนี้ ไม่มีใครหวังดีด้วยตลอดกาลนานเขาจะพูดหลอกทั้งหมดเลยคราวนี้ต่อไปเขาจะมันแม่มันดีจริงเนาะมันพาเขาไปตีกันนะมันกินยาบ้าเห็นมันยกย่องมันจริงๆเลย ไม่มันกินเหล้าสุดยอดเลยนี่นะไม่เมาเลยเดี๋ยวมันกินมัดฟันมันก็กินได้มันสุดยอดคนจริงๆว่างั้น ถูกใจ เรื่องคนเลวๆเนี่ยเรื่องสิ่งเลวๆเนี่ยคนเอาเป็นนี้ ในโลก ถ้าจะดูว่าใครมีธรรมหรือมีธรรมให้สังเกตดูตรงนี้ง่ายๆ ถ้ามีธรรมะเขาจะรู้ แยกออกเข้าใจ วางถูกต้อง ธรรมะจะเข้าใจตามเป็นจริงคำติคำชมนี่ธรรมะเลยไป ทั้งคำติคำชมเป็นแต่เสียงพูดที่เกิดแล้วก็เสื่อมไป เสียงทั้งหลายที่ติที่ชมเป็นเพียงเสียงใบไม้ไอ้ลมที่กระทบใบไม้เหมือนพัดลมที่กระทบกายกระทบหูเราแล้วก็ผ่านไป เหมือนเสียงเขียดเสียงกบเสียงนกกาเหว่า ร้องกระทบหูแล้วผ่านไปเสียงติก็ผ่านไปเสียงชมก็ผ่านไป เสียงติ เอามาดู แล้วก็ผ่านไปเสียงชมเอามาดูผ่านไป เป็นเครื่องขัดเกลาทั้งหมดเลยเหมือนลมที่กระทบกายเราเนี่ยผ่านไปเย็นก็ผ่านไปร้อนก็ผ่านไป ถ้าเห็นอย่างนี้ คุณมีธรรม แต่เห็นน่ะเลือกเอาแต่ดีๆ ที่ถูกใจเราฉันจะชอบพูดไม่ถูกใจฉันจะชัง เขาจะเหนื่อยที่วิ่งไล่จับเย็นเกลียดร้อน วิ่งไล่จับฝนเกลียดร้อน เกลียดหนาว อยากอุ่น เขาจะต้องวิ่งเหนื่อยตลอดเวลาเพราะนั้นมนุษย์ ถ้ารู้เท่าทันว่าธรรมะคืออะไรอ่ะ ธรรมะคือสิ่งที่มากระทบทั้งมวล ให้รู้ทัน ว่ามันจะมาเพื่อจะไปอ่ะ ลมมาเพื่อจะไป อาหารมาถูกลิ้นเพื่อจะไป ตาเราเห็นสิ่งที่รูปถนนที่รถมันวิ่งไปอุบลแล้วก็วิ่งกลับ มันไปแล้วจะกลับไปแล้วก็จะกลับ กลับแล้วก็จะไปไปแล้วก็จะกลับอันนี้คือความจริงของมัน เห็นตามเป็นจริงว่ามันจะวิ่งอย่างนั้นเอง ไม่วิ่งตาม ไม่วิ่งตามอารมณ์เหมือนรถวิ่งไปอุบลแล้ววิ่งตามไปไม่วิ่งไปกรุงเทพแล้ววิ่งตามไปไม่ต้อง ให้ดูตามไปจริงว่ามันวิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับเข้ามาอย่างนี้เอง นี่คืออารมณ์ทั้งหลายที่ผ่านมาแล้วผ่านไปเสียงทั้งหลายรูปทั้งหลายกลิ่นทั้งหลายรสทั้งหลายสัมผัสทั้งหลายอารมณ์ทั้งหลาย ธรรมะอยู่แค่นี้ คนเป็นธรรมะคือเห็นแค่นี้ เห็นตามเป็นจริง เขาจะรู้แจ้งโลกว่าโลกกระทำได้ลาภมันจะเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ มันจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา คุณงั้นเหนือโลก ไม่วิ่งหาให้เขาชม ไม่วิ่งหนีเมื่อเขาติ เห็นติชมเป็นของคู่โลก คนโลกมันเป็นอย่างนี้ขอบคุณในคำติ เห็นความชมจริงหรือไม่จริงตามเป็นจริง มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเป็นจริงที่มันเป็นเท่านั้นเอง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชเตระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง นั่นมันลงดินเมื่อไหร่ครบเอ้ย